สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูมาชมลูกไก่กันนะครับผม ตัวนี้ชุดนี้ก็เป็นลูกไก่ที่นำเข้ามานะครับ ชุดนี้ก็เป็นสายเงินแสนหรือว่าเหล่าเงินแสนนะครับ ที่ขอแบ่งจากเพื่อนมาเลี้ยงนะครับผม ได้นำเข้ามาในซุ้มนะครับ ก็อายุก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็ได้ขอแบ่งจากเพื่อนมาเลี้ยงไว้ในซุ้มในบ้านนะครับผม เป็นสายเงินแสนเหล่าเงินแสนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ชุดนี้ก็เป็นชุดเหล่าเงินแสนที่นำเข้ามาเพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดในการพัฒนาสายพันธุ์พม่ากันนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากดูชุดนี้แล้วก็จะพามาดูลูกของมังกรเทานะครับผม ลูกมังกรเทาก็ได้ออกมามี 8 ตัวนะครับ ลูกมังกรเทาบวกกับแม่สาของในซุ้มของเรานะครับผม นี่ก็เป็นลูกของมังกรเทานะครับ ก็ได้ออกมามี 8 ตัวนะครับผม กับลูกของมังกรเทานะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ฝากพี่น้องที่ชื่นชอบในการเลี้ยงไก่ ก็สามารถโทรมาคุยมาทักทายกันได้นะครับผม ตามเบอร์โทรหรือว่า ID ไลน์ที่ขึ้นทางต้นคลิปนะครับผม คลิปนี้ก็นำลูกไก่มาให้ดูให้ชมกันนะครับผม ลูกของเจ้ามังกรเทาและไก่ของเพื่อนเหล่าเงินแสนนะครับ ที่ได้นำเข้ามา เพื่อจะนำมาเพาะพัฒนาสายพันธุ์กันต่อนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ